โอ้แม่บอนซ่อนเงื่อนอย่ามาทำเชือนแช แลเห็นเงารักเขาแล้วเจ้าซ่อนกาย
ก็ใครซ่อนไว้กันเล่ารู้เท่าและทำเบือนบาย
เพิ่งแลเห็นลาย
พวกบ้าผู้ชาย
วิตายก็เหมือนกันชะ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 
ทำกรีดกรายยั่วชายแต่วันเหมมันอนาจใจ ชิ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  จะเอาใบบางบัวซ่อนดอกบัวบางใบ
บัวสูงไกลรู้ไหมว่าแค่ใบบอน
จะบอนหรือบัวกลัวตมเขาชมฉันมานานก่อน
ใครจะหลงคว้าไปกอดนอนเพราะบอนมันถูกคัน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 
บัวฝักบัวนั้นมีดื่นพันรสมันไม่ติดใจ มันอ้วก
ความจริงเขารักเราตั้งหากกลิ่นจากปากฝากรอยประทับใน
เมื่อคืนเรานอนที่เนินริมนาฝันว่าพี่ทุยมาใกล้
ฉันก็ฝันว่าเขาแนบใจรัดแน่นแนบขนึง
โอ้แม่บัวใบขาดสิ้นสวาดอารมณ์ใคร เขาชมก็คงทิ้งห่างกลางบึง
แม่บอนก็ร้อนสวาดอนาถเพราะไม่เป็นหนึ่ง
แม่บัวติดตมต้นใบไม่ตึง
แต่ดึงไม่ง่ายได้ชะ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  บอนข้างทางแม่คันจะตาย
คันตายก็ช่างมัน คันคันคันดี